สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูหมูปิ้งข้าวคั่วค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำให้เอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างอาชีพค่ะ เนื้อหมูนุ่มๆฉ่ำๆ หอมกลิ่นข้าวคั่วสุดๆเลยนะคะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูสร้างอาชีพมาฝากกันค่ะ เมนูที่ว่านั้นก็คือหมูปิ้งข้าวคั่วนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ แม่ลุงก็จะใช้เป็นหมูส่วนสันนอก แล้วก็จะมีสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว ข้าวคั่วสำหรับใช้โรย และนี่ก็จะเป็นน้ำสำหรับทำใช้ราดหมูปิ้งนะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาอย่างดี ก่อนอื่นเราก็จะนำหมูมาหั่นเป็นชิ้น ความหนานี่ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าเอาหนามากหรือว่าบางจนเกินไป ที่แม่ลุงเลือกใช้เป็นส่วนสันนอกก็เพราะว่ามีติดตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ ซื้อมาตุนไว้เยอะเลย ที่จริงจะต้องใช้เป็นส่วนที่ติดมันนะคะ ถึงจะอร่อย อย่างเช่นส่วนของสันคอหมูค่ะ ถ้าจะทำขายแนะนำว่าให้ใช้ส่วนที่มีติดมันนะคะ เวลาเอาไปย่างเนี่ยเนื้อจะได้ฉ่ำๆ แทรกมันนิดๆ หมูจะได้นุ่มๆค่ะแม่ลุงก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ จะหั่นให้สั้นลงกว่านี้ก็ได้ค่ะ เผื่อเวลาเอาไว้สำหรับเติมเวลาเราเสียบแล้ว ถ้าหมูยังไม่เต็มไม้นะคะขั้นตอนต่อไปก็นำสามเกลอมาโขลก รากผักชีแม่ลุงใช้สามราก กระเทียมประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชา มาเตรียมหมักหมูกันเลยค่ะ ก็ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไป ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ เนื้อหมูสันนอกแม่ลุงใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้เลย น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวนี่ก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายดีเลยค่ะ เมนูนี้แม่ลุงก็ไม่ค่อยเห็นใครทำขายนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจมากๆ ยิ่งถ้าเราได้ทำเลดีๆนะคะ ในส่วนของราคาก็ ให้เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ ประมาณ สิบ สิบห้า ยี่สิบ บาทเนี่ยค่ะ กำลังดีเลย ขายคู่กับข้าวเหนียวนึ่งนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะทำไม้เล็กไม้ใหญ่ด้วย เศรษฐกิจแบบนี้ทำอาชีพเดียวไม่รอดแน่นอนค่ะ จะต้องมีอาชีพ เสริมนะคะ จากอาชีพเสริมอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ ถ้าเราทำดีๆ ถ้าทำตามสูตรนี้แล้วรู้สึกว่าไม่เข้มข้นหรือว่าไม่ถูกปากนะคะ ก็ให้ปรับปรุงสูตรได้เป็นสูตรของตัวเองได้เลยค่ะ ทุกอย่างละลายดีแล้วก็ตักสามเกลือใส่ลงไปเลย ตามด้วยเนื้อหมูที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ นวดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อดีเลยนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าถ้าใครจะทำขายก็หมักค้างคืนไว้ก็ได้ค่ะ แช่ตู้เย็นนะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำสำหรับทำราดหมูปิ้ง ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดี น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บ นวดน้ำตาลให้ละลายดีเลยค่ะ นวดให้เข้ากันดีเลยแม่ลุงก็จะใช้มือนวดนะคะ ในส่วนของรสชาติน้ำราดหมูปิ้งนะคะ ก็ปรุงให้ออก เปรี้ยวอมหวานมีความกลมกล่อมค่ะ แม่ลุงก็หมักหมูมาได้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วก็มาเสียบไม้กัน ก็จะเสียบประมาณนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าทำทานเองก็จะทำไม้ใหญ่หน่อย แต่ถ้าทำขายไม้ละสิบก็ให้ลดปริมาณเนื้อหมูลงนะคะทุกคน ถ้าหมูชิ้นยาวไปก็สามารถตัดออกได้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะหั่นชิ้นสั้นด้วยก็ได้นะคะ เอาไว้เติมเวลาที่เราเสียบไม้ไม่เต็ม ในส่วนของไฟใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงจนเกินไปให้ใช้ขี้เถ้ากลบค่ะ เวลาเราย่างก็ต้องคอยกลับด้านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ หลังจากนี้ก็ใช้แปรงชุบน้ำราดมาทาค่ะ ทาให้ฉ่ำๆเลย เวลาย่างหมูจะได้ไม่แข็งกระด้าง และที่สำคัญน้ำราดจะได้ซึมเข้ากับเนื้อหมูปิ้งค่ะ ทาให้ฉ่ำๆทั้งสองด้านเลย จะทากี่รอบก็ได้นะคะ พอหมูใกล้จะสุกก็เอามาคลุกกับข้าวคั่วค่ะ สำหรับข้าวคั่วแม่ลุงแนะนำว่าให้คั่วเองนะคะ จะได้หอมๆ คั่วใส่สมุนไพรอย่างเช่นใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ด้วยค่ะ ลูกค้าจะได้ติดอกติดใจ ถ้าข้าวคั่วซื้อมาจากตลาดจะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ คลุกข้าวคั่วได้ทั่วทุกไม้แล้วนะคะ ดูจากสีสันแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมหอม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูปิ้งข้าวคั่ว รสชาติเปรี้ยวอมหวานแล้วก็หอมกลิ่นข้าวคั่วค่ะ รับรองจะต้องติดใจ สามารถเอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ